ช่อง GMM25 ขอส่งซีรีส์เด็ด เจ็ด วันรวด ดูกันเต็มๆ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่ง ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มครึ่ง พบซีรีส์เรื่องใหม่ เธอเขาเงาแค้น เมื่อทุกความแค้นมีเบื้องหลัง ทุกความสัมพันธ์มีเบื้องลึก เรื่องราวความรักและการแย่งชิงจึงเริ่มต้นขึ้น เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครึ่ง พบซีรีส์เรื่องใหม่ นายคะ อย่ามาอ่อย เรื่องราวสุดบังเอิญของเลขาสาวขี้อาย และเจ้านายขี้อ่อย กับความรักแสนกุ๊กกิ๊กที่จะมาป่วนหัวใจชาวออฟฟิศเริ่มตอนแรกวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง พบเรื่องราวความรักสุดวุ่นวายของคนแอบรัก เมื่อศัตรูของหัวใจกลับกลายเป็นคนที่ทำให้หวั่นไหวซะเอง ในปลาบนฟ้า ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่ง พบซีรีส์เรื่องใหม่ The Comments ทุกความคิดเห็นมีค่า กับการตีแผ่ทุกความเจ็บปวดจากไซเบอร์บูลลี่ ที่ทุกคอมเมนต์ของคุณอาจฆ่าคนได้ เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ สนุกเต็มที่ตลอดทั้งสัปดาห์ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่ง กับซีรีส์เด็ด เจ็ด วันรวดทางช่อง GMM25